เศร้าไปตามๆกัน เฉินเสี่ยว เฉินเหยียนซี ประกาศข่าวหย่าอย่างเป็นทางการ เศร้าไปตามๆกันเมื่อล่าสุดคู่รักดังอย่าง เฉินเสี่ยวและเฉินเหยียนซี ได้ออกมาประกาศหย่าร้างปิดฉากชีวิตคู่ เก้า ปี จากนี้เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ของลูกเท่านั้น ทั้งคู่ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเวยป๋อบอกว่า ต่อจากนี้ต่างคนต่างจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุข อนาคตร่วมกันเป็นพ่อและแม่ของลูก ดูแลให้เขาเติบโตขึ้นอย่างดี สำหรับเฉินเสี่ยวและเฉินเหยียนซี พบรักกันจากการร่วมงานในซีรีส์ The Condor Horus หรือมังกรหยก ก่อนจะพัฒนาความสัมพันธ์และประกาศคบหากันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนสมรสในวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันสิบหก และในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันสิบหก เฉินเหยียนซีได้มีการคลอดลูกคนแรก ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ